สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 มีนา 2565 นะครับ วันนี้เราจะย้ายอินทผลัมนะครับ มีโคเนซี่กับบาฮีเป็นแคปซูลนะครับ นี่ครับ สีน้ำตาลอย่างนี้เป็นโคเนซี่นะครับ สีดำๆอย่างนี้นะครับ เป็นบาฮีแหลบอิหร่านนะครับ เนื้อเยื่อนะครับ วันนี้เราจะแยกจากแคปซูลแล้วก็ไปลงเข่งนะครับ นี่ครับ เราผสมดินเรียบร้อยก็มีขี้วัวหมักแล้ว ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ดิน แล้วก็แกลบดำก็เดี๋ยวเรามาแยกเลยนะครับ ครับนี่เป็นโคเนซี่นะครับ มีรากนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาคัตเตอร์กรีดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปลงเข่งกัน เอาคัตเตอร์กรีดก่อนนะครับ เคาะออกยากมากโคเนซี่
ดินอ่อน ลูกขา